นี่
เจ้าคือพา
นี่นะฮะมาดู
เหมือนเดิม
แอดในนะฮะ
ทำจนจะหมด
ก็ไม่ทำ
ดัดเหล็กนะครับ
เด็ด ดัดเหล็กด้วยมือเปล่า
อืม
มักแนวยากตัวก่อน
ถุงมือก็ไม่ใส่
ถุงมือก็ไม่ใส่นะฮะ
เพราะมันจะไม่เป็น
นี่
เห็นว่ามีประสบการณ์มามากกว่ากี่ปีเนี่ย
<laughs>
เพิ่งมามีตอนมาจำปาดงนี่แหละเนาะแอนไนเนาะไม่เหมือนเจ้านุเนาะ
รับจ้างดันเล็กบ่เฮ้ย
เจ้านุนี่ประสบการณ์30 ปี
เจ๊จะกึ้มเคยไหม
คอยก็เพิ่งอยู่กับแอนไน
เขาเรียกว่าอะไรนะไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก แต่อันนี้เหล็กนี่คือต้องถามแอดไนนะดัดง่ายเลยดัดยากนะฮะ
แอนไนเราไม่รู้
มันก็อยู่ที่เทคนิค
หยุดนะ
ไม่แต่เขาเป็นช่างหลายอย่างเลย
นะ
ก็คิดเอาเองไง ตั้งคิดเอาเอง
ช่างคิดเอาเอง นี่ เป็นไงครับหินหน้าบ้านเกลี่ยหรือยังครับ
โอ้เหลืออีกหนึ่งเส้นเป็นนาที
เคลียร์แล้วกองหนึ่งเลย
เกลี่ยแล้วกองหนึ่งนะฮะ
เคลียร์แล้ว8 นาที
<laughs> 8 นาทีแล้วก็เอาไว้เกลี่ยอีกกองหนึ่งนะฮะนี่
มันเดี๋ยวมันเหลือ มันเหลือ
ไม่ผู้ใดเอาข้าวบ่าวมาให้เฮานี่ เฮากินบ่เป็นเด้
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ
เย็น
นะมาดูกันต่อนะครับนะช่างนะครับก็
ล้มเว้ย
กำลังช่วยกันนะครับนะ นำโดยช่างพงนะ ลุงพลแล้วก็ไทยส่วนก็ช่วยนะฮะ คนละไม้ละมือนะครับ
มันลมมันสิยับมาเรื่อย
มันบ่ได้ห้องบอกจะได้รี
ตอนนี้ก็
บ่ได้ว่าได้
แดดนะครับ เราก็มาอาศัยต้นนี้นะครับ ต้นนะ ต้นหมากคอนะครับ มีร่มอยู่แค่นี้นะฮะ
ก็เก็บกินเลย
ช่วงนี้ก่อนเที่ยงนะครับนะ ผมว่านะตอนนี้แดดน่าจะตรงหัวเราแล้วนะฮะ อีกสักหน่อยก็คงจะเที่ยงแล้วนะครับนะ ใครชอบกินผลไม้เปรี้ยวๆนะเนี่ยมะคอนะ
ตำหมักอันนั้นเนาะตำเมาเนาะ
ตำ อ่า
เอาบ่เคยกินตำหมัก
โอ้ตำมังเหมาแซ่บเด้อ
ใส่มะเขือ
เออ
นุอาหารอีหยังเกาะตัวเอิญอีอาหารอีหยังอ่ะ
อะไรยุโรป
เออ
อาหารโหลบ โหอาหารโรบนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปหาเอาหมักเหมาอยู่เนาะ
<laughs>
เอามาตำใส่มะเขือคืน
อืม
ตะกี้มันตก
โตเคยกินอยู่ตำมะเขือหนู
เขือไหน
ตำมะเขือนี่มะเขือเปราะที่เขาไปเฮ็ดปนเฮ็ดเป็นนี่
เคยกินแต่ซุป
กินดิบๆนี่บ่
ซุปมะเขือเคยกินอยู่
ตำมะเขือนี่
อืม
กินใส่ยอดกระถินกินใส่ หมากกระถิน
อืม
แซ่บคือหยัง
บ่แม่นกินตำตะไคร้เนาะ
ตำมะเขือนี่แหละแม่ไม่ต้องใส่ตะไคร้ก็ได้แซ่บคือหยัง
มาดูช่างพงดัดเหล็กนะฮะ
จะได้กินตับ
ใจนักหลาน
บ่ทันได้เคยซนจักเทื่อเด้
เราประเดิมมาแล้ว
เดี๋ยวไปคุณมันดาด มันกระดาษแล้ว ล้อมดวงเงินล้านหายนะสัญญาณหนู จะเอาไปนู่นแล้วมันดาด
โอ้โหถ้าได้แบบนี้ตัวช่างคงเอ้ย
เดี๋ยวมันมา
ถ้าได้ตัวทำนี้ได้ตัวที่แรกเจ้าอ่ะ
โอ้
ไม่ต้องมีเจ้าเลย
มาบอกไปเนาะ
ให้รู้ซะบ้างไผเป็นไผแม่อ้วนนะแม่ ทำไมอ้วน
รู้จักมาดูก่อน
ยงกันนี่ยงอึ้งนี่เร็วๆให้รู้ซะบ้างไผเป็นไผ
อย่าบอกใครเชียว
อืม งานฝีมือแล้วไหน
เขาก็จมหน่อยเอาใหญ่
งานที่
งานฝีมือเขา
บอกให้ไปนั่นแบบนี้อ่ะถูกแน่เลย
เขาจะโชว์ตอนท้ายงานฝีมือน่ะ
แล้วก็มีฝา ไปกินเมื่อวานกินเมื่อคืนไม่อยาก พี่นายยังมาว่าน กินซูซีอ่ะจนมาสีแดง จะฝาดลิ้นกินแล้วมันกัดลิ้นยางมันกัด
กินน้ำซุปแล้วจะไปกินยูส่วน
เสร็จไปแล้วหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวชุดที่สองจะไล่กันขึ้นนะครับ
ครับ ก็เมื่อกี้ไปย้ายนั่งร้านนะครับ ก็นี่ครับเมื่อกี้ไปย้ายนั่งร้านช่วย ทีมช่างนะครับ
โจไม่ต้องขึ้นลูก
อ่ะ
โจโจลงมาโจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจนะครับชมคลิปย้อนหลังแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ
อันนี้ขอพักกันนะ เดี๋ยวอดิศรเดี๋ยวขึ้นไปช่วยลุงนะครับพอดีเข้าหน้ากัน นะครับเราจะรู้จักกันมาจากทีละมุมทีละมุม
ทำงานเข้าหน้ากัน
ก็นี่ไงหันหน้าเข้าหากันไหมครับเวลามัดลวด
โอ้เข้าหน้ากันเนาะ
ครับถ้าเราหันหลังแล้วก็ตัวใครตัวมันแหละครับ
ขนาดที่ได้ปอกเปลือก ขนาดมันจะได้
ร้อนมาก
ปอกเปลือก
ขึ้นไปได้ประมาณ3 คนเลยนะ
มันจะเป็นยังจะเป็นโรคอย่างไร
เอาลิ้นไปแตะซื่อๆหมด
สังเกตอุตส่าห์เก็บมือ
บ่มีความฝาดเลยว่ะ บ่มีฝาดเลย
อยู่ด้วยกันอยู่เป็นเพื่อนกัน
ตัดยางตรงหวานมานุ
สั้นตัดออก นู่นนู่นตัดเลยนะหารซีนะ
ฮะ
หารซีหารซีมวนนึง
ที่รับ
เดี๋ยวเปิด
ชมคลิปนี้นะคะ
เปิดไม่ได้
พ่อพงก็จะทำการดัดเหล็กนะคะ
ชวนใครไปกินก๋วยเตี๋ยวเถอะ
อันนี้ก็เป็นงานฝีมือจริง
ไปเยอะป่ะ ไปป่ะ
ไปบ่ก่อนไป
ๆใช้ความ
เอามาจับพี่โจ้
ใช้ประสบการณ์นะคะจากการทำงานนะคะมาใช้ในชีวิตประจำวัน
นั่นน่ะ
เห็นไหมตึกใบหยกนะ
เห็นครับ
เห็นอยู่มีไกลอยู่
เดิมผมไม่เคยเห็น
ช่างพงไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
แบ่งครึ่งได้ไหม
แล้วพงพูดทำไม
แบ่ง
เขาก็ถามว่าเห็นไหมตึกใบหยกนะ
เห็นอยู่กรุงเทพเห็นอยู่ตึกใบหยก
เออ
แต่ช่างพงไม่เคยเห็น
ผมไม่เคยเห็น
เพราะช่างพงยังไม่เคยไป
อืม
นะคะ FC
ผมถาม
โอเคนะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ TP Coffee นะ TP Skin เจลนะเจลนะซีคอนอาเบต้าโอเคนะคะอย่าลืมสั่งในผ่านช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เยี่ยมเลยอ่ะ รู้เอาไปแจกเข้ามาไปขึ้นร้านเขาเนี่ยเด้อ ไม่ได้ขายแล้วล่ะ
แบบแล้ว
เอามือดันเอามือดันยังสีได้สากว่าไปแจกเข้ามา
ตั้งตรงๆนะ
เออมือดันได้สากเลยอ่ะ
ทีมถ้าบอกกระแจเข้ามา
เออ มันเอามือดันเอาไหมมันได้ฉากเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยไหม
โอ้ใส่อยู
เข้ามายังอายมันเด้อ
ใส่อยู
เออเนี่ยมันดันเนี่ย
เอา
มันใส่มือดันเอามันเลยมันเขาเรียมพอดี
ขาดจะดึงออก มัน
น้ำหนักมือน้ำหนักมือให้
เสียง
นี่มันโอ้เดี๋ยวนี้นะที่ทำกับคนนั้นนะพี่ลองทำพี่โจ้ พี่ลองทำพี่โจ้ เดี๋ยวเวลานี้ เดี๋ยวแป๊บนึงโจ้แป๊บนึง ไม่ได้มัน
เอาจับจับ
โอ้แต่นี่ลวดมันหนากว่าโน้นนะ ที่โน้นมันไม่หนาเท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ลูกเอาไปตรงนี้เดี๋ยว
ไอ้สอนว่ามันเอียงบอก
มันหนามาก
บอกอะเอียงครับ เจ็บ โอ้ดังตื่นแล้ว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ